พลิกชะตาชายาสยบแค้น ตอนที่สามร้อยหกสิบเจ็ด ผิดคาด เช้าวันรุ่งขึ้นอหลิงอีที่ตื่นขึ้นมาในจวนตระกูลหลี่ก็รีบส่งคนไปยังสถานที่ลับเมื่อวานอย่างมีความสุข จำไว้ว่าเจ้าต้องแซงพาคนไปพบที่นั่นโดยมิได้ตั้งใจรอถึงที่นั่นแล้วเจ้าก้อยกล่าวว่าคนที่อยู่ด้านในคือคุณหนูใหญ่แห่งจวนโหอันส่วนเรื่องอื่นเจ้าก็ตัดสินใจเอาเองแล้วกัน นางกำชับสาวใช้ข้างกายอีกครั้งเพราะกลัวจะทำเรื่องสำคัญเช่นนี้พังมิเป็นท่า น่าเสียดายที่ตอนนี้นางอยู่ในจวนหลี่สาวใช้ข้างกายจึงใช้งานมิค่อยได้เรื่องสักเท่าไรเช่นนั้นนางคงมิต้องเปลืองแรงมากเพียงนี้หรอก สาวใช้รีบรับคำสั่งทันทีจากนั้นก็พาคนไปยังห้องที่เมื่อวันอันหลิงเกอโดนจับตัวไว้พวกนางตั้งใจส่งเสียงดังระหว่างทางเพื่อดึงดูดสายตาของผู้คน เหล่าสาวใช้เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาพวกนางลอบส่งสายตาให้กันจากนั้นก็มีคนหนึ่งร้องเสียงแหลมว่าวันนี้ข้าจักไปดูหน้าสตรีไร้ยางอายที่ยั่วยวนสามีข้าแล้วจักตีขามันให้หักเลยคอยดู สาวใช้ที่แซงทำเป็นภรรยาจอมโหดพับแขนเสื้อขึ้นนางก้าวไปข้างหน้าจากนั้นก็ผลักประตูออก แต่ภาพที่เห็นภายในห้องกลับทำให้นางตกตะลึงยิ่งนักเพราะหาได้มีสตรีไร้ยางอายที่ยั่วยวนสามีของนางไม่ทว่ามีขอทานท่าทางสกปรกคนหนึ่งกำลังนอนอยู่ที่พื้นโดยมิไหวติงราวกับหลับไป สาวใช้ก้าวไปข้างหน้าด้วยความกล้า นางอยากแสดงละครในครั้งนี้ให้จบจึงยื่นเท้าไปเตะขอทานที่นอนอยู่บนพื้น แต่คาดมิถึงว่าขอทานคนนั้นกลิ้งไปตามแรงเตะของนางจนเผยให้เห็นรูขนาดใหญ่ที่ลำคอเลือดที่ไหลออกมาตั้งแต่เมื่อคืนตอนนี้ก็แห้งสนิทแล้วก่ออยู่บริเวณลำคอรวมถึงร่างกายเต็มไปหมดแม้แต่เส้นผมที่ยุ่งเหยิงก็ยังเปรอะเปื้อนไปด้วยคราบโลหิต เมื่อสาวใช้เห็นคนตายก็ส่งเสียงกรีดร้องออกมามิหยุดด้วยความตกใจทำให้ดึงดูดผู้คนเข้ามาดู สาวใช้คนอื่นยังคิดว่านางกำลังทำตามแผนที่อันหลิงอีสั่งไว้ว่าให้ดึงดูดคนอื่นโดยห้ามมีพิรุธจึงมิแปลกใจอันใดที่ได้ยินเสียงกรีดร้องเช่นนี้ หลังจากนั้นก็มีผู้คนเดินเข้ามามุงมากขึ้น ตอนนี้สาวใช้ที่แซงทำเป็นภรรยาจอมโหดมีสีหน้าซีดเผือดอย่างเห็นได้ชัดและเอ่ยออกมาด้วยริมฝีปากสั่นเทา ตายมีคนตายมีคนตาย คำที่กล่าวออกมาราวกับฟ้าผ่าตอนกลางวันทำให้ทุกคนตกอกตกใจ จากนั้นก็มีเสียงฝีเท้ามากมายดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ คนที่มามุงดูมิได้มีแต่ผู้หญิงเท่านั้นยังมีผู้ชายหลายคนที่ได้ยินข่าวจึงอยากมาดูว่าเกิดอันใดขึ้นกันแน่ เมื่อได้ยินสาวใช้ตะโกนว่ามีคนตายผู้หญิงส่วนใหญ่ก็หยุดฝีเท้ามิกล้าเข้าไปดูใกล้ๆแต่มีผู้ชายหลายคนมิกลัวแล้วก้าวเข้าไปดูด้วยความอยากรู้อยากเห็น นั่นมันขอทานที่ชอบนั่งอยู่แถวประตูเฉิงตงมิใช่หรือ มีชายคนหนึ่งจำขอทานคนนั้นได้จึงกล่าวออกมาด้วยความตกใจเมื่อวานข้ายังเห็นมันอยู่เลยเหตุใดวันนี้จึงตายได้ขอทานต่ำต้อยเช่นนี้จักไปมีศัตรูที่ไหนกัน อีกคนหนึ่งก็ชี้ไปที่รูบริเวณลำคอของขอทานด้วยความหวาดกลัวเจ้าดูบาดแผลที่คอของมันสิรูใหญ่ขนาดนี้ผู้ที่ลงมือลงช่างโหดเหี้ยมมากเหลือเกินจึงมีเลือดไหลออกมามากมายเช่นนี้ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในเมืองจริงค่อนข้างคุ้นเคยกับขอทานคนนี้อยู่ๆก็เห็นเขาตายไปภายในใจก็รู้สึกโศกเศร้าขึ้นมา เหล่าสาวใช้ที่ปะปนอยู่ในฝูงชนลอบส่งสายตาให้กัน จากนั้นสาวใช้ที่เล่นละครเป็นภรรยามาจับชู้ก็เอ่ยขึ้นว่ามิต้องสนใจหรอกว่าขอทานตายได้อย่างไรพวกเจ้ามีใครเห็นสตรีไร้ยางอายที่ยั่วยวนสามีข้าบ้าง นางกล่าวออกมาในยามนี้ช่างเลือดเย็นนักแต่คนที่กำลังหึงหวงก็มักไร้เหตุผลเช่นนี้อยู่แล้ว ชาวบ้านที่มามุงดูต่างก็เข้าใจสาวใช้อีกคนจึงคว้าโอกาสนี้ไว้ด้วยการเอ่ยว่าข้าเห็นคนหนึ่งออกมาจากห้องนี้หน้าตางดงามมากทีเดียวแต่ข้าเห็นนางเดินไปทางถนนจูเชว่าจึงคิดว่าอาจเป็นสาวใช้ตระกูลใหญ่สักตระกูล สาวใช้ของตระกูลใหญ่หรืออีกคนรีบรับไม้ต่อแล้วกล่าวทันทีพร้อมทำท่าทางสงสัยเจ้าพูดจาเหลวไหลอันใดสาวใช้ตระกูลใหญ่จักออกมาข้างนอกตามอำเภอใจได้อย่างไรยิ่งลอบมาพบผู้ชายเช่นนี้ย่อมมิมีทางเด็ดขาด เดิมทีตามแผนของพวกนางนั้นแค่ต้องทำให้มีคนมาที่นี่เยอะๆโดยมิให้ผิดสังเกตจากนั้นก็แซงบังเอิญว่าจำอลิงเกอได้ทุกคนจักได้รู้ว่าอลิงเกอโดนพวกขอทานทำลายความบริสุทธิ์ แต่ตอนนี้แผนเปลี่ยนไปแล้วภายในห้องนอกจากขอทานที่นอนตายกมิเห็นคนอื่นแม้แต่เงาจึงทำให้ถ้อยคำที่พวกนางเตรียมเอาไว้มิสามารถใช้ได้พวกนางต้องคิดหาวิธีใหม่เพื่อสาดโคลนใส่อลิงเกอ สาวใช้สามสี่คนคุยกันเป็นวรรคเป็นเวรโดยเริ่มจากการเอ่ยถึงถนนจูเชว่าในนั้นมีแต่ตระกูลใหญ่ทั้งสิ้น จากนั้นก็บอกว่าชู้รักถ้ามิใช่สาวใช้ในตระกูลใหญ่ก็ต้องเป็นพวกคุณหนูนิสัยเสียสักคน แต่เหล่าคุณหนูตระกูลใหญ่ต่างก็ถือตัวยิ่งนักมีกฎระเบียบเคร่งครัดมิอนุญาตให้พวกนางเข้าออกจวนได้ตามใจชอบจึงมิสามารถลอบพบผู้ชายได้เช่นกัน เหตุใดจักมิมีเล่า สาวใช้ที่อยู่ในกลุ่มคนตะโกนออกมาเพื่อเถียงกลับคอเป็นเอ็นมีคนหนึ่งที่สามารถเข้าออกจวนได้อย่างอิสระพวกเจ้าอย่าลืมว่าคุณหนูใหญ่จวนโหอันได้รับอนุญาตจากฝ่าบาทอย่าว่าแต่เข้าออกจวนเลยเพราะแม้แต่ภายในวังก็เดินไปไหนมาไหนได้นี่เป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ฝ่าบาทประทานให้นาง หลังจากกล่าวจบภายในห้องก็เงียบไปครู่หนึ่ง มิมีใครเชื่อหรอกว่าอลิงเกอร์ที่เป็นถึงจวินจู่และฮ่องเต้ทรงโปรดเกล้าขึ้นเป็นหมอหญิงเพียงคนเดียวนับตั้งแต่ก่อตั้งราชวงศ์ต้าโจวจากลอบเป็นชู้กับชาวบ้านธรรมดาที่มีครอบครัวแล้ว เจ้าพูดเหลวไหลอันใดคุณหนูใหญ่อันจักทำเรื่องเช่นนี้ได้เยี่ยงไร ชาวบ้านที่อยู่ในฝูงชนร้องถามพร้อมสีหน้ามิสู้ดี เหล่าสาวใช้รอเวลานี้อยู่เมื่อได้ยินคนถามขึ้นมาเช่นนี้ก็รีบแย่งกันกล่าวทันที เจ้ามีรู้อันใดมากกว่าครึ่งปีก่อนคุณหนูใหญ่อันเคยถูกท่านโหอันส่งตัวไปอยู่ที่วัดชิงหยุนหากนางมิได้ทำอันใดผิดแล้วท่านโหอันจักทำเช่นนั้นเพราะเหตุใด เรื่องนี้ข้ารู้ข้าได้ยินมาว่าเพราะคุณหนูใหญ่อันมิปฏิบัติตัวตามประเพณีคืนหนึ่งภายในจวนมีโจรบุกเข้ามา ตอนที่ไปค้นเรือนของคุณหนูใหญ่อันจึงพบว่าที่นั่นมีผู้ชายคนหนึ่งซ่อนตัวอยู่ท่านโหอันโมโหมากจึงไล่นางออกนอกจวน ต้องบอกว่าสาวใช้พวกนี้มีความสามารถในการแต่งเรื่องโกหกได้เยี่ยมยอดตีไข่ใส่สีได้อย่างแนบเนียน เท่านั้นยังมิพอหลังจากที่คุณหนูใหญ่อันไปที่วัดชิงหยุนแล้วยังมิสำนึกผิดยังนัดพบผู้ชายในวัดอีกด้วยทั้งสองคนอยู่ภายในห้องเดียวกันอีกนิดก็เกือบโดนคนที่นั่นจับได้แล้ว ที่แท้ยังมีเรื่องเช่นนี้ด้วยหรือ ชาวบ้านธรรมดาจักไปรู้เรื่องภายในตระกูลใหญ่ได้เยี่ยงไรเมื่อได้ยินพวกนางกล่าวกันเช่นนี้ก็รู้สึกประหลาดใจมากจึงอดถามออกมามิได้คนที่คุณหนูใหญ่อันลอบพบใช่สามีเจ้าหรือไม่
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ด้วยนะคะ